เนี่ยค่ะความเปื่อยและร่นนะคะเนื้อในนุ่มนะคะเนื้อในเขาจะนุ่มค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้จะนุ่มเลยฉีกได้เลยค่ะนะแล้วก็ตัวหนังนะคะเพื่อนความกรอบของหนัง นะคะจะกรอบมากเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้นะแซ่บ อืม อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาทำขาหมูเยอรมันนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วทำจากมะเขือเทศย่างนะคะเพื่อนรับรองได้ว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะนำขาหมูที่ล้างสะอาดแล้วนะคะไปนึ่งหรือว่าใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะแต่วันนี้ของเราจะนำไปใส่ไมโครเวฟนะคะจนเนื้อหมูสุกนะคะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ขาหมูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะคือเราเอาใส่ไมโครเวฟนะของเราอ่ะเอ่อก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วแต่ว่าไมโครเวฟบ้านใครจะ แรงแค่ไหนนะคะ นะคะเราก็จะนำมาใส่ถาดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะจิ้มใช้อะไรจิ้มก็ได้ค่ะที่แหลมๆหน่อยนะคะเพื่อนจิ้มเลยจิ้มที่หนังเขานะ ตอนนี้ก็ระวังร้อนด้วยนะคะเพื่อนเขาก็จะยังมีความร้อนอยู่นะ กลับด้านจิ้มให้ทั่วเลยค่ะ จิ้มทั้งสองอันเลยนะคะ แต่อันนี้เราวันนี้เราทำเยอะหน่อยนะสองสองขา ใช้เป็นขาหน้านะคะเพื่อน โอเค พอจิ้มทั่วแล้วนะคะเราก็จะทำการ บั้งเขาค่ะ บั้งไว้หน่อยนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เวลาเราทานนะคะจะได้หั่นง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็จะบังไว้แค่นี้เนี่ยไว้เป็นเอ่อที่เวลาเราทานนะเดี๋ยวหนังเขาก็จะกรอบใช่ไหมคะจะได้หั่นออกง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปอบกันนะคะเราก็จะหมักเขาก่อนนะคะโรย เอ่อพริกไทยนะคะ โรยพริกไทย เกลือค่ะ แล้วก็น้ำส้มนะคะน้ำส้มสายชูที่สามารถทานได้นะคะคีโตทานได้ถ้าใครไม่ทานคีโตก็ใช้น้ำส้มทั่วไปได้เลยค่ะ ก็จะทำแบบนี้ทั้งสองด้านค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะระวังร้อนด้วยค่ะ ก็จะใช้น้ำส้มทาทานิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ ให้เขากรอบๆเนาะ จากนั้นก็นำไปเข้าเตาอบค่ะ ของเราวันนี้ก็จะมีกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็ ตัวเอ่ออะไรอะ กระเทียมเนี่ยค่ะ ต้นกระเทียมของฝรั่งเนาะ อบไปด้วยเลยนะคะ ไว้ก่อนร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบนาทีค่ะ นี่นะคะเพื่อนเราเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ไอ้ตรงนี้ค่ะ ล่างสุดนะคะ ใส่ถาดตรงล่างสุดเลยนะคะเพื่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย กลับมาดูกันนะคะ เราจะใช้ ย่างไฟอ่อนๆไปก่อนนะคะ เออใช้ไฟอ่อนอบไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเร่งไฟนะคะ แล้วก็เลื่อนตัวนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ผักสุกแล้วเราจะคีบออกก่อนนะคะ เอาแต่ผักออกมาอย่างเดียวค่ะ หมูยังยังไม่สุกนะคะ ตัวผักนี่ใครจะเอาสุกมากสุกน้อยก็ เพิ่มเอ่อเวลาไปได้เลยค่ะ ครบสิบนาทีเราก็กลับด้านให้เขาหน่อยนะคะเพื่อน ตอนนี้นะคะก็ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้เราก็จะมาเร่งไฟเป็น สองร้อยสามสิบ องศานะคะเพื่อน เร่งไฟไปที่ สองร้อยสามสิบ องศาแบบนี้นะคะ แล้วก็เร่งเวลาด้วยนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะเลื่อนถาดตรงนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาให้มันสูงประมาณนี้นะคะ ระดับกลางค่ะ ระดับกลางก็จะเลื่อนขึ้นมาได้แบบนี้นะคะเพื่อนนี่นะคะ ระหว่างที่รอเราก็มาปอกหอมกระเทียมเตรียมทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะหั่นนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราไปย่างอะค่ะ คั่วในกระทะจะได้สุกง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคั่วพริกกันก่อนเลยค่ะ ปริมาณสามารถเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ เพื่อนแต่อันนี้ของเราไม่ทานเผ็ดนะ เราใส่แค่นี้เราก็เผ็ดแล้วเนาะ พริกได้ที่ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนก็จะไม่ไหม้เกรียมๆหอมๆนะคะ จากนั้นก็คั่วหอมกระเทียมต่อเลยค่ะ หอมกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตำค่ะ จากนั้นก็นำมะเขือลงวางย่างนะคะ เราก็คอยกลับเขานะคะเพื่อนมะเขือเทศ ระวังร้อนนะคะ อันนี้เราทำอาหารเราชินแล้วนะ เราใช้มือ ถ้าใครไม่ชินก็ใช้ตะหลิวนะคะ เพื่อนใช้ช้อนกลับเอานะคะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศย่างลงไปเลยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เพื่อนใครจะตำแบบละเอียดหรือว่าแบบหยาบก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเรานะชอบแบบหยาบอร่อยดีค่ะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตำมะเขือเทศละเอียดแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยมะนาวนะคะเพื่อน น้ำมะนาว อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลย ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเยอะๆเลยค่ะเพื่อนใส่มะนาวเยอะๆเนาะ ของเรารอบนี้คือเราใส่สองเอ่อ ลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งก็สองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ คือเราจะทำไว้เยอะหน่อยนะคะ เพื่อนเพื่อที่จะเอาไว้ทานกับอย่างอื่นด้วยนะคะ รอบนี้นะ ไม่ใช่ทานรอบเดียวหมดนะคะ เพื่อนไม่ใช่มื้อเดียวนะคะ อันนี้ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เราจะปรุงแค่นี้นะคะ น้ำปลาแล้วก็มะนาวแค่สองอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบออกหวานก็คือสามารถใส่หญ้าหวาน ได้เลยนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ชิมค่ะ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ได้ค่ะ อืม แซ่บแล้วค่ะเพื่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแจ่วมะเขือเทศนะคะ แจ่วมะเขือเทศย่าง เดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนอื่นกันเลยค่ะ ตอนนี้ขาหมูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เพื่อน เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ตอนนี้ขาหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขาหมูเยอรมันจิ้มแจ่วมะเขือเทศย่างนะคะ เพื่อนก็จะมีผักแกล้มนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมีเป็นกะหล่ำปีแล้วก็ต้นกระเทียมฝรั่งนะคะ ก็คือผักอันนี้เราจะนึ่งหรือย่างก็ได้นะคะ เอามาทานกับน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ แจ่วตัวนี้นะคะ แซ่บอร่อยมากๆเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน กรอบแน่นอนค่ะนะคะ จิ้มแจ่วเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อน ทำง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะ อืม นี่ค่ะความเปื่อยและร่นนะคะ เนื้อในนุ่มนะคะ เนื้อในก็จะนุ่มค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะนุ่มเลย ฉีกได้เลยค่ะ นะ แล้วก็ตัวหนังนะคะเพื่อน ความกรอบของหนัง นะคะ จะกรอบมากเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้นะ แซ่บ อืม อร่อยมากค่ะ ไปลองทำทานกันนะคะเพื่อนแซ่บ